ครับผมครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ก็ผมมันไม่ซ่อมตู้เย็นนะครับผมวันนี้คือเจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าบางท่านก็ยังไม่รู้บางท่านก็รู้จักส่วนมากช่างจะรู้จักหมดครับเขาเรียกว่าสวิทชิ่งนะครับผมคุณสมบัติของมันคือใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แปลงมาเป็น บี ซี สิบสองโวลต์นะครับผมมันก็อยู่ปริมาณของจำนวนแอมป์มันที่มีเขียนอยู่บอกอยู่นะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีมันต่ำสุดก็สองแอมป์นะครับผมถึงร้อย ร้อยถึงร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับผมมีนะครับผมอยู่ที่เราจะใช้มันนะครับผมจะใช้งานประเภทไหนแบบไหนครับแต่ก็เราจะซื้อให้สูงแอมป์มากก็ดีสุดครับกับคุณสมบัติมันมีอะไรครับเดี๋ยวช่างหนูจะต่อให้ดูนะครับผมเดี๋ยวต่อก่อนนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราต่อตามลายของมันนะครับเห็นไหมครับ N N ก็คือ neutral L คือลายนะครับผมแต่จุดนี้เป็น B บวกบวกกับลบโอเคครับที่เป็นออกมาสิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวทำการต่อให้ดูนะครับหาสายไฟก่อนนะครับผมอ่าครับเดี๋ยวต่อไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปนะครับต่อตามนี่ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราเราใช้ปลั๊กเสียบยังยังไม่รู้ว่าไหนราว neutral เราก็ต้องไปวัดจากที่ปลั๊กทีถ้าให้กงนะครับถ้าแค่ดีก็ดีใส่เบรกเกอร์ไปเลยนะครับผมมันจะตรงลายตรง neutral พอดีนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดเก็บให้พ้นมือเด็กนะครับผม มาต้องแน่นนะครับอ่าไฟต้องแน่นถ้าไม่แน่นมันจะมีการ arc ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวนะครับผมจะเสียบไฟดูนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเก่าซะหน่อยนะครับผมเสียบไฟนะครับมับเห็นไหมครับไฟจะติดขึ้นมานะครับไอ้ตรงนี้คือพัดลมนะครับผมที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเราใช้ไฟมันเยอะจริงๆความร้อนมันจะเกิดขึ้นพัดลมก็จะหมุนนะครับตอนนี้ไม่หมุนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะวัดไฟดูนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะทดลองให้ดูว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างนะครับผมก็วัดถึงข้างนี้คือบวกนะครับบวกก็จิ้มตำแหน่งบวกนี้เข้าไปแล้วครับผมมับเข้าไปนะครับแล้วก็จิ้มนี่ครับลบนี่ครับ มับเห็นไหมครับ สิบสองโวลต์นะครับผมขึ้นอยู่ที่แอมป์มันนะครับผมเราใช้แอมป์สูงๆมันก็จะขึ้นสูงหน่อยนะครับผมสิบสองโวลต์นะครับผมแก่นิดๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะต่อนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับ ย้ำนะครับฟืนไฟต้องระวังนะครับผมทางหนูจะใช้ปลั๊กนี่เคยครับใช้ตัวนี้ลักษณะเป็นแบบปลั๊กคีบนะครับผมบวกลบดำแดงนะครับโอเคนะครับ ก็ต้องต่อให้ถูกนะครับดูลายดูลายตรงนี้นะครับผมนี่ครับไอ้คาดสีดำนี้ตำแหน่งลบนะครับ อ่าฝั่งไม่มีไม่มีสีนี่น่าจะรู้อยู่ครับวงการช่างถ้าไม่ได้ช่างก็ดูได้บ้านๆนะครับผม ไอ้ที่แถบไม่มีสีคาดเด็กเป็นตำแหน่งบวกนะครับเดี๋ยวเราต่อเข้าที่บวกกันเลยนะครับผม บวกกับมับดีครับดูให้ดีนะครับบวกก็ใส่ข้างที่บวก เดี๋ยวท่านหนูจะทำให้ดูว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับต้องแน่นนะครับ มันจะมาอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับอันนี้คือบวกนี่ก็บวกนี่ก็บวกนะครับผมสามช่องเท่ากันนะครับช่องนี้คือลบ นี่ก็ลบนี่ก็ลบนะครับผม มันจะแบ่งช่องละสามช่องนะครับผมเผื่อต่อไปใช้อย่างอื่นใช้งานคู่กันสองอย่างอย่างนี้นะครับผมแต่สามอย่างมันก็ถ้าแอมน้อย มันก็จะรับไม่ได้นะครับผม อ่าครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมจะหนูจะเสียบปลั๊กให้ดูเสียบปลั๊กให้ดูแล้วโถช่างหนูจะบายทดลองใช้กับตัวนี้ครับพวก power แต่ส่วนมากสวิทชิ่งเนี่ยเขาจะนำไปใช้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมที่ใช้กับ power ที่บางท่านเป็นช่างทำเครื่องเสียงรถยนต์ก็จะนำไปประกอบเครื่องเสียงรถยนต์และทำแบบว่าเอา power นี้เอาไปใส่ประกอบขายนะครับผมส่วนมากจะใช้กันนะครับที่ทำไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นไฟบ้านเป็นไฟ บี ซี นะครับผมมาประกอบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมที่ทำให้ดูนะครับส่วนมากจะใช้กันแบบนี้ใส่ power นี่เป็น power sub นะครับผม sub bass อันนี้เป็นทวิตไอเขาเรียกว่า pre นะครับผมส่วนมากจะใช้กันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวหนูต่อดูนะครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับผมส่วนมากจะฮิตกันวงการเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมที่ต่อประกอบฟังฟังที่บ้านครับผมจากไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นสิบสองโวลต์นะครับผมนี่ครับแล้วต่อนี่ครับต้องจะต่อนี่ก่อนเลยระวังนี่ไฮโดนกันนะครับนี่ครับตำแหน่งของมันก็ต่อให้ถูกนะครับผมนี่ครับสีแดงคือบวกก็ดูตามนี้นะครับสัญลักษณ์มันนี่ครับนี่ครับ red บวกนะครับ G เรียกที่กล่าวเขาเรียกสาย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 ลบนะครับผมโอเคนะครับแต่สองเส้นนี้เป็นรีโมทนะครับผมเราต่อรวมกันเลยครับสีเหลืองกับสีแดงนะครับผมแต่ถ้าไปต่อในเครื่องเสียงรถแล้วช่างหนูไม่ได้แนะนำเรื่องการต่อของเสียงรถนะครับจะต่อให้ติดให้ดูนะครับผมก็ต่อเส้นบวกกันครับผมอันนี้ลบที่ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับผมตำแหน่งลบมับเข้าไปนะครับมันจะน้อยซะหน่อยนะครับมันจะลำบากหันฝั่งนี้แหละครับผมที่ตำแหน่งที่ลบนะครับมัดเลยครับผมงับเข้าไปนี่เลยครับต่อไปตำแหน่งบวกอยู่ไหนครับผม อยู่นี่ครับผมวางหน่อยครับอย่าให้โดนกันนะครับผมดูนะครับอันนี้ผมใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับผมคีบหมักเข้าไปเห็นไหมครับ อันนี้ต่อ pre sub ครับผม pre เขาเรียก pre รถยนต์นะครับผมติดครับสิบสองโวลต์โอเคนะครับ ออกก่อนนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถอดออก ผ่านมาหนึ่งชิ้นแล้วครับผม ตอนนี้ก็มานี่ครับถ้าจะใช้ power ตัวนี้ก็ต้องใช้แอมป์สูงหน่อยนะครับผมก็โซจะใช้กันที่ร้อยแอมป์ร้อยยี่สิบแอมป์นะครับเดี๋ยวสนุกต่อนะครับอันนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่ว่าอันนี้บวกครับผมจะต่อว่ามันใช้งานได้นะครับผมต่อให้รู้ว่ามันใช้ไฟจุดนี้นะครับผมแต่ช่างหนูไม่มีเครื่องทดลองเปิดให้ดูนะครับอยู่ตำแหน่งที่ลบนะครับผมคีบครับแต่เสียงรถยนต์นั้นต้องแน่นนะครับผมเพราะว่าหลวมไม่ได้นะครับผม ตำแหน่งบวกนะครับนี่นะครับแต่ไฟก็ติดด้านนี้ระวังหน่อยนะครับเลื่อนนี้ไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับต่อใช้กับ power รถยนต์นะครับผมนี่ครับไฟพอไฟก็จะเขียวขึ้นมาแต่สมมติการใช้หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ครับคีบชุบจะเป็นไฟสีนี้สีฟ้าที่ขึ้นมาเลยครับผมโอเคนะครับอ่าต่อไปครับเดี๋ยวถอดดีก่อนนะครับผม เอาวางนี่ไปนะครับผมวางนี่ก่อนนะครับแยกชิ้นส่วนออกไปนะครับแต่ละชิ้นครับผมมันใช้ได้ได้ได้นะครับผมมันใช้สามารถทดลองนี้ได้ครับผมพัดลมนะครับสำหรับซ่อมตู้เย็นก็บางทีรุ่นอินเวอร์เตอร์ใช้พัดลมสิบสองโวลต์นะครับผมไม่มั่นใจพัดลมเสียไม่เสียเราใช้สวิทชิ่งตัวนี้ตรวจสอบได้นะครับผมดูนะครับสิบสองโวลต์นะครับผมนี่ครับ บี ซี สิบสองโวลต์ เห็นไหมครับเราสามารถตรวจสอบได้ว่าพัดลมตัวนี้เสียหรือเปล่านะครับจะน้อยสักหน่อยครับวางนี่ก่อนให้ห่างกันครับให้ห่างกันไว้ก่อนมันสั้นไปต้องปอกหน่อยครับนี่ครับคีบไปตำแหน่งนี้อันนี้ลบลบก็คือสาย สายดินนะครับผมนี่ครับใส่สายบวกนะครับดูนะครับพัดลมจะหมุนหรือเปล่านะครับมันคว่ำไปไม่ได้คว่ำเดี๋ยวพัดลมหมุนติดนะครับผมโอเคนะครับ ติดกระดานโอเคครับเห็นไหมครับ หมุนนะครับใช้ทดสอบพัดลมได้ครับผมเพราะว่าพัดลมบางตัวบางรุ่นซ่อมตู้เย็นก็เลยใช้ตัวนี้ทดสอบถ้าเราไม่มีหม้อแปลงสิบสองโวลต์นะครับผมถ้าเรามีตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับหมับถอดครับอ่าเสร็จแล้วก็ออกไปอีกแบบครับนี่อีกตัวนะครับผมนี่คือพัดลมสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับ บี ซี สิบสองโวลต์เห็นไหมครับผมต้องดูก่อนนะครับพัดลมบางตัวสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็มีนะครับผมไม่ใช่ว่าคีบไปเอ๊ะทำไมไม่หมุนพัดลมเสียไม่ได้นะครับผมต้องดูฉลากมาก่อนนะครับดูว่าเขาใช้ไฟอะไรครับผมใช้ไฟบ้านหรือใช้ บี ซี ครับผมนี่ครับดูให้ดีครับแดงบวกแล้วมีคาดนะครับสีบางทีมันมีแดงสองแถบอย่างนี้เดี๋ยวไม่ใช่ว่าจะมั่วไม่ได้นะครับมันมีขีดดำอยู่นะครับผมตำแหน่งลบถ้าแดงคือแดงล้วนนะครับผมดูให้ดีนะครับถ้าผิดก็พัดลมก็เสียเลยเหมือนกันนะครับผมอวสานเลยครับควันออกทันทีครับดูนะครับทิปแมป เห็นไหมครับหมุนครับ เห็นไหมครับโอเคนะครับทดสอบนี้ได้แล้วครับผมตัวต่อไปครับชิ้นต่อไปนะครับผมวางครับอันนี้ต่อไปครับตัวนี้ครับมันเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผมสิบสองโวลต์คือมันตรวจเช็คได้ครับผมถ้ามันไม่ติดเราสามารถลองสวิตชิ่งตัวนี้ทดลองได้แล้วครับผมอันนี้เป็น บี ซี สิบสองโวลต์นะครับโอเคนะครับแล้วก็เสียบตำแหน่งให้มันถูกนะครับคีบตำแหน่งลบก่อนนะครับผมปากคีบมันไม่ค่อยแน่นค่อนข้างจะหลวมนะครับผมแตะให้ดูเลยครับผมไม่ต้องกลัวมันช็อตมันไม่ช็อตนะครับผมไฟ บี ซี สิบสองโวลต์มับเข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับเราจะรู้ว่าไฟเสียไม่เสียคือใช้สวิตชิ่งทดลองได้นะครับผมโอเคนะครับ ไอตัวนี้บางท่านไม่เคยเห็นนะครับเขาเรียกว่าไอเครื่องฉีดยานานะครับผมเขานำให้ซ่อมนะครับผมเขาให้มาตรวจเช็คว่ามันเสียหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวช่างหนูทำให้ดูว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับผมต่อได้เลยนะครับผมสีแดงคือบวกครับสีดำคือลบนะครับผม หมักเข้าไปนะครับฟังเสียงนะครับแน่เห็นไหมครับ ดูดครับอันนี้ตัวตัวดูดไอเรียกว่าที่ฉีดน้ำยานานะครับผมเนี่ยนะครับมันใช้เป็นปั๊มน้ำนะครับผมปั๊มแรงดันลงมาพ่นออกมาเป็นฝอยนะครับโอเคนะครับไม่เสียนะครับถ้าเสียมันก็ใส่ไปแล้วมันก็จะไม่ติดนะครับผมโอเคนะครับวางมาก่อนนะครับผมอันนี้ครับมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบางท่านไม่รู้ว่าสวิตชิ่งนี้สามารถนำไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับผมแล้วแต่ชนิดแอมป์ของมันถ้าแอมป์น้อยก็ชาร์จชาร์จของไอ้มอเตอร์ไซค์ได้คือสมมติสองแอมป์เนี่ยใช้ชาร์จนี้ได้เลยแต่ถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อตัวนี้สูงนะครับโวลต์สูงแอมป์สูงนะครับไม่ใช่โวลต์สูงนะครับเราก็จะนำไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยครับไม่ว่าจะร้อยแอมป์ร้อยยี่สิบแอมป์หรือหกสิบแอมป์สี่สิบแอมป์ใช้ได้เลยครับอยู่ที่หน้างานของมันนะครับผมถ้าเราก็ซื้อก็มันก็ราคาก็หลักร้อยขึ้นไปนะครับผมตามอยู่ที่หลักพันครับอยู่ที่จำนวนแอมป์ของมันที่สูงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะทำการลองคีบชาร์จดูแล้วครับผมตัวนี้ของมันหกสิบ สี่สิบแอมป์นะครับผม ตัวนี้ชาร์จได้แต่มันจะนานหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเรามีร้อยแอมป์หรือร้อยยี่สิบแอมป์ก็จะนำไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยนะครับผมบางท่านไม่รู้ว่าสวิตชิ่งชาร์จแบตรถยนต์ได้นะครับผมช่างหนูเหรียญบ่อยทราบเลยเพราะว่าสวิตชิ่งนี้ไอ้ความถี่ของมันเนี่ยดีมากนะครับผมมันจะสามารถนำไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราซื้อที่แอมป์มันสูงหน่อยมันจะใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะครับผมสำหรับสวิตชิ่งตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูนะครับก็ง่ายยังไม่ถอดปลั๊กนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้แค่แค่สี่สิบแอมป์นะครับผมดูครับดูกำลังไฟที่มันจะออกนะครับอย่าจี้กันนานนะครับดูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันสามารถนำไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยแต่ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่รถรถเก๋งได้สบายครับหกสิบ หกสิบแอมป์เจ็ดสิบแอมป์ได้เลยครับผมแต่ถ้าจะชาร์จแบตเตอรี่ใหญ่ๆหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ก็ถ้าเราซื้อตัวนี้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ก็ชาร์จได้สบายๆนะครับผมส่วนเวลาการชาร์จนั้นอยู่ที่เรากำหนดเอาเองแล้วกันครับผมหรือจะซื้อตัวเวลาตั้งเวลาให้มันตัดก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผมง่ายๆครับผมบางท่านไม่ทราบที่ว่าถึงย้ำแล้วว่าไอ้สวิทชิ่งทำอะไรได้มั่งมันมีความสามารถพิเศษมันสามารถนำไปชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะครับผมคืออยู่ที่กำลังแอมป์ของมันที่เราซื้อแต่ทางหนูแนะนำถ้าใครซื้อถ้าซื้อแล้วซื้อที่ว่าแอมป์สูงๆไว้ก่อนนะครับผมมันใช้ได้ประโยชน์ทุกด้านแต่ถ้าแอมป์สูงจัดมันก็จะชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับผมมันก็จะคล่องงานเป็นแบบนึงนะครับก็สำหรับแค่นี้ก็ทางหนูก็นำมาให้เก็บความรู้เรียนรู้ให้ทราบว่าสวิทชิ่งนั้นทำอะไรได้มั่งนะครับผมก็เท่าที่เห็นที่ตรวจสอบตรวจเช็คให้ดูนะครับผมหลายๆอย่างนำมาใช้ได้เลยนะครับผมถ้าเราใช้แอมป์สูงขึ้นโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็นำสาระอาจจะมีประโยชน์บางท่านที่ศึกษาความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมนำไปเป็นแนวทางนะครับผมว่าจะใช้กี่แอมป์กี่แอมป์สำหรับใช้งานอีกชิ้นหนึ่งไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมแต่ใช้แอมป์สูงมันก็ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้สูงใช้ได้ดีมากๆที่สุดเลยครับผมถ้าแอมป์น้อยมันก็ชาร์จไม่ได้มันก็เข้ามันก็ไม่เต็มที่นะครับผมแอมป์น้อยก็ชาร์จเฉพาะมอไซค์นะครับเดี๋ยวยกขีดตัวอย่างให้ดูครับขั้นท้ายนะผมก็ขอฝากจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับช่างหนูนะครับผมครับผมสวัสดีครับอันนี้จะคลิปดูเป็นแนวทางเฉยนะครับอันนี้มันแอมป์สองแอมป์นะครับแป๊บเดียวนะครับผมคีบตำแหน่งลบก่อนนะครับ คีบนี้ก่อนคีบลบนี้ก่อนครับ มาบวกครับ อ่าถ้าถ้ามันร้อนพัดลมก็จะหมุนนะครับผมแต่สำหรับใช้แบตเตอรี่ไม่หมุนแล้วครับผมไม่ร้อน นะครับ นี่ขึ้นมาเกินสิบสองโวลต์นะครับเพราะว่าแบตมอเตอร์ไซค์มันเต็มอยู่แล้วอ่าพอไปชาร์จนานไม่ได้นะครับผมอันนี้แค่สองแอมป์ถ้ารถยนต์ร้อยแอมป์ขึ้นไปร้อยยี่สิบแอมป์สบายๆนะครับ ชาร์จว่า สองสาม ชั่วโมงก็อย่าลืมเอาชักปลั๊กแล้วอย่าลืมมาที่คีบออกนะครับเพราะว่าไฟมันย้อนกลับได้นะครับผมเห็นไหมครับถ้าย้อนกลับได้จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะวางงี้เราต้องถอดที่คีบออกครับผมเอาบวกลบออกก็ได้